บทกรวดน้ำอุทิศผลบุญครอบจักรวาล ข้าพเจ้าขออุทิศพนาผลบุญกุศลทิพนี้ที่ได้สั่งสมมานับตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันและความดีที่ได้กระทำในวันนี้ ข้าพเจ้าขอรวมความเป็นทิพย์ของผลบุญทั้งหมดนี้เป็นมหาบุญทิพย์น้อมถวายแด่พระพุทธเจ้าทุกๆพระองค์ พระปัจเจกพุทธเจ้าทุกๆพระองค์ พระธรรมเจ้าทุกๆพระสูตร พระอริยสงฆ์ทุกๆพระองค์ พระสมมุติสงฆ์ทุกรูป เทพ พรหม พระโพธิสัตว์ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทุกพระองค์ในบวรพุทธศาสนา และส่วนประกอบสำคัญของโลกธาตุคือธาตุดิน น้ำ ลม ไฟ อากาศ วิญญาณ โดยมีแม่พระธรณีเป็นที่สุด ขอทุกท่านทุกพระองค์ได้อนุโมทนา มหาบุญทิพย์ของข้าพเจ้า เมื่อทุกท่านทุกพระองค์สุขเกษมสำราญด้วยมุทิตาจิตแห่งบุญกุศลทิพย์นี้แล้ว ขอได้โปรดเมตตานำส่งมหาบุญทิพย์นี้กลับมายังที่ข้าพเจ้าในการบัดเดี๋ยวนี้เถิด ข้าพเจ้าขออนุโมทนาความดีกับความสำเร็จของพระพุทธเจ้าทุกๆพระองค์ ขออนุโมทนาความดีกับความสำเร็จของพระปัจเจกพุทธเจ้าทุกๆพระองค์ ขออนุโมทนาความดีกับความสำเร็จของพระธรรมเจ้าทุกๆพระสูตร ขออนุโมทนาความดีกับความสำเร็จของพระอริยสงฆ์สาวกเจ้าทุกๆพระองค์ ขออนุโมทนาความดีกับความสำเร็จของเทพ พรหม พระโพธิสัตว์ที่เป็นสัมมาทิฏฐิในพุทธศาสนาทุกๆพระองค์ ขอพลังแห่งการอนุโมทนาอันบริสุทธิ์นี้เป็นผนึกกำลังอันยิ่งยวดในการแผ่เมตตา กรุณา มุทิตา อุเบกขา ให้ส่งผลสำเร็จเป็นอัศจรรย์ ขออัญเชิญพระจตุโลก พระยมกทั้งสี่ อีกทั้งแม่พระธรณี โปรดเสด็จมาเป็นสักขีพยาน และขอเมตตา เทพพรหมที่ดูแลจัดสรร กองบุญกองบาปของทุกดวงจิต ทุกดวงวิญญาณ และสรรพชีวิต ในวัฏสงสาร ทุกภพ ทุกภูมิ ในอนันตจักรวาล โปรดเมตตา เปิดทางให้ข้าพเจ้า สามารถอุทิศมหาบุญทิพย์นี้เป็นผลสำฤทธิ์ด้วยเทอญด้วยอำนาจอิทธิฤทธิ์ของทุกท่านทุกๆพระองค์และบุญญาฤทธิ์ของข้าพเจ้าขอแปรเปลี่ยนบุญกุศล ทั้งมวลกลายเป็นข้าวน้ำเครื่องทิพย์นานา ปรับเปลี่ยนเหมาะสมกับผู้รับตามที่ปรารถนาและควรได้ตามธรรมดั่งแก้วสารพัดนึก เรียกว่ามหาบุญทิพย์ดังนี้แลข้าพเจ้าขออุทิศมหาบุญทิพย์นี้ให้บิดา มารดาทุกภพทุกชาติตั้งแต่อดีตชาติถึงปัจจุบันชาติพ่อซื้อแม่ซื้อพ่อเกิดแม่เกิดพ่อเกิดแม่เกิดเมืองบนพ่อเกิดแม่เกิดเบื้องล่างอีกทั้งตระกูลปู่ตระกูลย่าตระกูลตาตระกูลยายตระกูลพ่อตระกูลแม่ตระกูลพี่ตระกูลน้องคนรักในปัจจุบันและตระกูลของคนรักญาติพี่น้องเชื้อสายโลหิตทั้งหมดขอจงมีส่วนในมหาบุญทิพย์ของข้าพเจ้าขอทุกท่านโปรดรับความกตัญญูกตเวทีของข้าพเจ้าข้าพเจ้าขออุทิศมหาบุญทิพย์นี้ให้แก่ดวงจิตดวงวิญญาณทั้งหลายที่จะมาเกิดเป็นลูกเป็นหลานแล้วไม่ได้มาเกิดขอจงมีส่วนในมหาบุญทิพย์ของข้าพเจ้าและได้โปรดงดเว้นซึ่งการจองเวรด้วยเทอญข้าพเจ้าขออุทิศมหาบุญทิพย์นี้ถวายแด่เทวดาประจำตัวสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุ้มครองดูแลรักษาข้าพเจ้าทั้งทราบนามและไม่ทราบนามทั้งที่ระลึกได้และระลึกไม่ได้ขอจงมีส่วนในมหาบุญทิพย์ของข้าพเจ้าข้าพเจ้าขออุทิศมหาบุญทิพย์นี้ถวายแด่สัมมาทราจารย์ครูบาอาจารย์ทุกภพชาติทุกวิชาในการเวียนว่ายที่ผ่านมาตั้งแต่ครูพักรักจำครูตำรับครูตำราครูเลขครูอักษรครูภาษาครูมนตาครูยันครูกาบกรครูกวีครูดนตรีนาฏศิลป์ครูหมอครูยาครูช่างครูเกษตรครูหมัดครูมวยครูสัตตาวุธครูพยากรณ์ครูโหราศาสตร์ครูศิลปะวิทยาการทุกแขนงครูสมาธิครูวิปัสสนากรรมฐานครูธรรมปรัชญา รวมถึงปู่ฤาษีทั้งร้อยแปดพระองค์ขอจงมีส่วนในมหาบุญทิพย์ของข้าพเจ้า ขอทุกท่านทุกพระองค์โปรดรับความกตัญญูกตเวทีจากข้าพเจ้าและหากมีสิ่งใดที่มืดมิดขอให้สว่างสิ่งที่คว่ำอยู่ขอให้เปิดหงายที่ไม่รู้ก็ขอให้ได้รู้แจ้งโดยง่ายและรวดเร็วราวปาฏิหาริย์ทันการข้าพเจ้าขออุทิศมหาบุญทิพนี้ให้เพื่อนมิตรสหายทั้งที่แท้และเทียมจงมีส่วนในมหาบุญทิพย์ของข้าพเจ้าด้วยพลังอำนาจแห่งมหาบุญทิพย์นี้จงเป็นพรชัยมงคลแห่งความสัมพันธ์ที่ดีต่อกันผู้ใดที่คิดดีพูดดีทำดีต่อกันให้ดียิ่งยิ่งขึ้นไป ตรงกันข้ามผู้ใด ที่คิดไม่ดีพูดไม่ดีทำไม่ดีต่อกัน ขอให้กลับใจมาคิดดีพูดดีทำดีต่อกัน จงเป็นอโหสิในอกุศลกรรมซึ่งกันและกันนับตั้งแต่นี้ต่อไป จงมีแต่สิ่งดีๆให้แก่กันจงมีแต่กัลยาณมิตรแก้วมาเป็นกำลังหนุนนำให้ข้าพเจ้าและเหล่าท่านทั้งหลายในกิจการงานต่างๆข้าพเจ้าขออุทิศมหาบุญทิพนี้ให้การงานสัมมาอาชีพปัจจัยสี่ที่ได้กินได้ใช้ ยวดยานพาหนะเครื่องมือสื่อสารบริวารลูกจ้างลูกน้องลูกค้าคู่แข่งคู่ค้าคู่ขายหุ้นส่วนขอจงมีส่วนในมหาบุญทิพย์ของข้าพเจ้าและขอพลังแห่งคุณงามความดีส่งผลให้ข้าพเจ้าและเหล่าท่านทั้งหลายมีความคล่องตัวในการงานธุรกิจที่ทำมีความเจริญก้าวหน้าสูงสุดเติบโตขยายงานอย่างมั่นคงสมใจปรารถนา ดังที่ตั้งไว้ด้วยกุศลธรรมข้าพเจ้าขออุทิศมหาบุญทิพย์นี้ให้เจ้าที่ที่บ้านเจ้าที่ที่ทำงานเจ้าป่าเจ้าเขาเจ้าทุ่งเจ้าท่าเจ้าทะเลเจ้าบาดาลเจ้าหนองน้ำรุกขเทวา นางไม้แม่ตะเคียนตลอดจนแม่ย่านางรถเรือที่จอดไว้ขอจงมีส่วนในมหาบุญทิพย์ของข้าพเจ้าโปรดมาช่วยสนับสนุนข้าพเจ้าในธุรกิจการงานให้สำเร็จลุล่วงด้วยดีตามปรารถนา อีกทั้งช่วยคุ้มครอง ป้องกัน เตือนภัย ทุกรูปแบบจากที่หนักให้เบา จากที่เบาให้หาย พ้นเคราะห์พ้นโศกได้ยิ่งดี ในฐานะลูกหลานไทย ผู้รู้สำนึกในคุณแผ่นดินว่ากว่าจะรวมชนชาติให้เป็นปึกแผ่นได้ ต้องเสียเลือดเสียเนื้อบรรพชนผู้กล้ามากมาย จึงขอโอกาสนี้ทดแทนด้วยมหาบุญทิพย์นี้ ข้าพเจ้าขออุทิศ มหาบุญทิพย์นี้ ถวายแด่บูรพกษัตริย์ไทย มีพ่อขุนผาเมือง พ่อขุนศรีอินทาทิต พ่อขุนรามคำแหง พระเจ้าอู่ทอง พระนเรศวรมหาราช พระเอกาทศรส พระนารายณ์มหาราช พระเจ้าตากสินมหาราช พระมหากษัตริย์ไทย ในพระบรมราชวงศ์จักรี ทั้งเก้ารัชกาล รวมถึงบูรพกษัตริย์ไทย ในอดีต และพระบรมวงศานุวงศ์ทุกๆพระองค์ ทั้งที่เอ่ยพระนามและไม่ได้เอ่ยพระนาม ทั้งที่ทราบพระนามและไม่ทราบพระนาม ขอจงมีส่วนในมหาบุญทิพย์ของข้าพเจ้า ข้าพเจ้าขออุทิศ มหาบุญทิพย์นี้ ถวายแด่ พระสยามเทวาธิราช พระหลักเมือง พระเสื้อเมือง พระทรงเมือง พระกาฬชัยศรี เจ้าเจตคุป เจ้าหอกอง รวมทั้งพรหม เทพ เทวดาน้อยใหญ่ที่ดูแลคุ้มครองรักษา ประเทศไทย หรือแผ่นดินสยาม นับแต่อดีตถึงปัจจุบัน ขอจงมีส่วนในมหาบุญทิพย์ของข้าพเจ้า ขอบารมีทุกๆพระองค์ จงเข้มแข็ง ปกบ้าน คุ้มเมือง ให้พ้นอันตรายทุกรูปแบบ และโปรดนำพาคนดีขึ้นเป็นใหญ่ นำกระแสแห่งสามัคคีธรรม ให้ประจักษ์ในเร็ววัน ข้าพเจ้าขออุทิศ มหาบุญทิพย์นี้ ให้จิตวิญญาณนักรบ ทหารหาญทั้งหลาย ผู้กล้า ผู้เสียสละทั้งหลาย ทั้งหญิงทั้งชาย ทั้งใหญ่และเล็ก ได้แก่ นักรบ นักสู้ และชาวบ้านที่สละชีพเพื่อรักษาแผ่นดิน ทหาร ตำรวจ ทุกกรมกอง รวมถึงช้างศึกม้าศึก ช้างเสบียงม้าเสบียง สรรพชีวิตที่ร่วมต่อสู้ในสงคราม กอบกู้บ้านเมือง ขอจงมีส่วนในมหาบุญทิพย์ของข้าพเจ้าเมื่อได้รับบุญแล้ว ขอจงเป็นอิสระพ้นพันธนาการแห่งทุกข์ สามารถไปสู่สุคติภูมิด้วยเทอญ ข้าพเจ้าขออุทิศมหาบุญทิพย์นี้ ให้บุคคลทั้งหลายที่ข้าพเจ้าเคยล่วงเกิน อาจจะเคยทำร้าย ทำลาย ทั้งกาย วาจา ใจ ทั้งที่ตั้งใจและไม่ตั้งใจ โดยรู้เท่าไม่ถึงการ เบียดเบียนชีวิต ลักทรัพย์ ผิดในกาม หลอกลวง มอมเมาผู้อื่น มาบัดนี้ ข้าพเจ้าได้รู้สำนึกแล้วว่า กฎแห่งกรรมมีจริง เป็นจริง ส่งผลในทุกขณะ ขอท่านทั้งหลาย จงมีส่วนในมหาบุญทิพย์ของข้าพเจ้า และเมื่อได้รับมหาบุญทิพย์นี้ ขอได้โปรดมีจิตใจโอนอ่อน อโหสิกรรม งดเว้นโทษ จากร่างกาย สังขาร วิญญาณ ของข้าพเจ้า และรวมถึงถอดถอนคำสาปแช่ง คำสาบานใดๆ ที่เป็นเหตุให้ทุกข์ในปัจจุบันด้วยเถิด ข้าพเจ้า ขออโหสิ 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 ได้โปรดให้อโหสิ ให้อโหสิ ให้อโหสิ แก่ข้าพเจ้าด้วยเถิด ข้าพเจ้าขออุทิศมหาบุญทิพย์นี้ ให้แก่สรรพสัตว์ทั้งหลาย ได้แก่ กุ้ง หอย ปู ปลา ช้าง ม้า วัว ควาย หมู เป็ด ไก่ ไม่ว่าจะเป็นสัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำ สัตว์น้ำจืด สัตว์น้ำเค็ม สัตว์ปีนป่าย สัตว์เลื้อยคลาน สัตว์ปีก สัตว์ที่เกิดจากครรภ์ สัตว์ที่เกิดจากไข่ ที่ข้าพเจ้าเคยล่วงเกิน อาจจะเคยทำร้าย ทำลาย กลั่นแกล้ง เพื่อฆ่าเล่น หรือบริโภค ซึ่งได้มาเป็นส่วนหนึ่ง ในร่างกายของข้าพเจ้า อยู่ในเลือด ในเนื้อ อยู่ในหนัง อยู่ในกระดูก อยู่ในตับไตไส้พุง อยู่ในอวัยวะ ทั้งสามสิบสองส่วนของข้าพเจ้า มาบัดนี้ ข้าพเจ้าได้รู้สำนึกแล้วว่า กฎแห่งกรรมมีจริง เป็นจริง และส่งผลในทุกขณะ ขอให้ท่านทั้งหลายที่ข้าพเจ้าได้เคยเบียดเบียน จงมีส่วนอนุโมทนา ในมหาบุญทิพย์ของข้าพเจ้า และเมื่อได้รับมหาบุญทิพย์นี้ ขอได้โปรดมีจิตใจ โอนอ่อน อโหสิกรรม งดเว้นโทษจากร่างกาย สังขาร วิญญาณของข้าพเจ้า และรวมถึงถอดถอนคำสาปแช่ง คำสาบานใดๆ ที่เป็นเหตุให้ทุกข์ในปัจจุบันด้วยเถิด ข้าพเจ้า ขออโหสิ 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 ได้โปรดให้อโหสิ ให้อโหสิ ให้อโหสิ แก่ข้าพเจ้าด้วยเถิด ข้าพเจ้าขออุทิศ มหาบุญทิพย์นี้ ให้สัพพวิญญาณทั้งหลาย ไม่ว่าจะเป็นเปรต อสุรกาย สัตว์นรก สัมภเวสี ซึ่งข้าพเจ้าเคยล่วงเกิน ด้วยทางกายก็ดี ทางวาจาก็ดี ทางใจก็ดี ทั้งที่ตั้งใจและไม่ตั้งใจ โดยรู้เท่าไม่ถึงการ เบียดเบียนชีวิต รักทรัพย์ ผิดในกาม หลอกลวง มอมเมาผู้อื่น มาบัดนี้ ข้าพเจ้าได้รู้สำนึกแล้วว่า กฎแห่งกรรมมีจริง เป็นจริง ส่งผลในทุกขณะ ขอท่านทั้งหลายจงมีส่วนในมหาบุญทิพย์ของข้าพเจ้า แม้นวิญญาณใดไม่รู้ ไม่เห็น เข้าไม่ถึงบุญ ขอเมตตา เทวดาใกล้ชิด หรือพญายมราช โปรดเมตตานำส่งให้ได้รับบุญ และเมื่อได้รับมหาบุญทิพย์นี้ ขอได้โปรดมีจิตใจโอนอ่อน อโหสิกรรม งดเว้นโทษจากร่างกาย สังขาร วิญญาณ ของข้าพเจ้า และรวมถึงถอดถอน คำสาปแช่ง คำสาบานใดๆ ที่เป็นเหตุให้ทุกข์ในปัจจุบันด้วยเถิด ข้าพเจ้า ขออโหสิ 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 ได้โปรดให้อโหสิ ให้อโหสิ ให้อโหสิแก่ข้าพเจ้าด้วยเถิด ข้าพเจ้าขออุทิศมหาบุญทิพย์นี้ ถวายแด่ พระอัญญาโกฏัญญะ พระสารีบุตร พระโมคคัลลานะ พระอานนท์ พระมหากัสสปะ พระราหุล พระองคุลีมาน พระอนุรุต พระจุลปันถก ผู้เป็นเลิศในมโนมยิทธิ พระศรีวลี พระกุณฑทาน ผู้เป็นเลิศในการจับฉลากได้ที่หนึ่งเสมอ พระอชิตะ อนาคตคือพระศรีอริยเมตไตร พระอุปคุต พระนางประชาบดีโคตมี ภิกษุณีรูปแรก อนาถบิณฑิกะเศรษฐี อุบาสกผู้เป็นเลิศในทาน นางวิสาขา อุบาสิกา ผู้เป็นเลิศในทาน และพระอริยบุคคล ทุกๆพระองค์ พร้อมทั้งบริวาร ขอจงมีส่วนในมหาบุญทิพย์ของข้าพเจ้า ข้าพเจ้าขออุทิศมหาบุญทิพย์นี้ ถวายแด่ พระแม่กวนอิมมหาโพธิสัตว์ พระกสิติคันมหาโพธิสัตว์ พระสังฆจาย พระอรหันต์จี้กง เง็กเซียนฮ่องเต้ ตัวเราเอี้ย เทพเจ้ากวนอู ไฉชิงเอี้ย เทพแปดเซียน ไทเซียงเหล่ากุง หัวท้อเซียนสื่อ เจ้าพ่อเฮงเจีย เจ้าพ่อเสือ เจ้าพ่อมังกร เจ้าแม่ทับทิม อากงไต่ฮงกง ปุงเถากง ปุงเถามา แปะกง แปะมา และทวยเทพทุกพระองค์ พร้อมทั้งบริวาร ขอจงมีส่วนในมหาบุญทิพย์ของข้าพเจ้า ข้าพเจ้าขออุทิศมหาบุญทิพย์นี้ถวายแด่พระพิฆเนศพระแม่อุมาเทวีพระแม่ทุรคามหาเทวีพระศิวเจ้าพระตรีมูรติพระพรหมพระแม่สุรัสวดีพระนารายณ์พระแม่ลักษมีพระขันธกุมารพระหนุมานพระแม่กาลีมหาเทวีเทพทันใจผู้ดูแลพระธาตุในเมืองพม่าเจ้าแม่ศรีเมืองผู้ดูแลเมืองลาวเทพฤาษีพรหมฤาษีทั้งหลายและทวยเทพทุกพระองค์พร้อมทั้งบริวารขอจงมีส่วนในมหาบุญทิพย์ของข้าพเจ้า ข้าพเจ้าขออุทิศมหาบุญทิพย์นี้ถวายแด่เสด็จปู่พระอินทร์และคู่บารมีเสด็จย่าท้าวเวสสุวรรณท้าวทัตตรสท้าววิรุฬหกท้าววิรูปักษ์มหาราชทั้งสี่พญายมราชสุวรรณสุวรรณมัจจุราชยมบาลยมทูตเทวทูตนายนิรยาบาลผู้เป็นใหญ่ในการปกครองขุมนรกทุกขุมพร้อมทั้งบริวารขอจงมีส่วนในมหาบุญทิพย์ของข้าพเจ้าข้าพเจ้าขออุทิศมหาบุญทิพย์นี้ถวายแด่พระยาครุฑพญานาคราชพญาช้างพญาเสือพญาสิงห์พญาม้าพญาสุนัขพญาหนูพญาไก่พญาหมูพญาวัวพญาแพะพญากระต่ายพญาลิงพญางูพญามังกรพญาปลาพญาเต่าพญาจระเข้พญานกพญาปวกพญาสัตว์ทั้งหลายซึ่งเป็นเจ้าแห่งหมู่สัตว์เหล่านั้นในธรรมชาติและบริวารขอจงมีส่วนในมหาบุญทิพย์ของข้าพเจ้าข้าพเจ้าขออุทิศมหาบุญทิพย์นี้ถวายแด่แม่พระธรณีแม่พระคงคาแม่พระโพธิ์ศพแม่พระเพิงแม่พระพายขอจงมีส่วนในมหาบุญทิพย์ของข้าพเจ้าด้วยความกตัญญูรู้คุณแม่ทั้งห้าและโลกใบนี้ข้าพเจ้าขออุทิศมหาบุญทิพย์นี้ถวายแด่เทพพระอาทิตย์เทพพระจันทร์เทพพระอังคารเทพพระพุธเทพพระพฤหัสบดีเทพพระศุกร์เทพพระเสาร์เทพพระราหูเทพพระเกศเทพพระมฤตยูทุกท่านทุกพระองค์ที่มีผลต่อดวงชะตามวลมนุษย์และรวมทั้งดาวฤกษ์ดาวเคราะห์น้อยใหญ่ในอนันตจักรวาลขอจงมีส่วนในมหาบุญทิพย์ของข้าพเจ้า โปรดเมตตากับดวงร้ายกลายเป็นดวงดี หรือที่ดีให้ดียิ่งยิ่งขึ้นไปด้วยเถิด ข้าพเจ้าขออุทิศมหาบุญทิพย์นี้ให้แก่เชื้อโรค เชื้อรา เชื้อไวรัส เชื้อมะเร็ง เชื้อปรสิต เชื้อโรคทั้งหลาย ขอจงมีส่วนในมหาบุญทิพย์ของข้าพเจ้า และขอเชื้อโรค เชื้อร้าย อีกทั้งโรคภัยไข้เจ็บทั้งหลาย อย่าพึงเกิดกับข้าพเจ้า อย่าพึงเกิดกับบิดามารดาของข้าพเจ้า อย่าพึงเกิดกับลูกหลานของข้าพเจ้า กับคนรักของข้าพเจ้า และญาติพี่น้องของข้าพเจ้า ขอจงยุติการส่งผลในทันที ข้าพเจ้าขออุทิศมหาบุญทิพย์นี้ ให้ภาษาทุกภาษา อักษรทุกตัว รหัสสื่อสารทุกชนิด ตัวเลขทุกตัว รวมถึงเลขยันต์ อักขระมนตาที่มีในโลกนี้ ขอจงมีส่วนในมหาบุญทิพย์ของข้าพเจ้า เมื่อบุญบารมีเชื่อมถึงกันแล้ว จงนำพาความเจริญรุ่งเรือง ราบรื่นสะดวกสบาย แม้นใช้งานก็สามารถจดจำ ทำความเข้าใจ อีกทั้งใช้สื่อสารได้ง่าย นำความสำเร็จมาสู่ชีวิตของข้าพเจ้า ข้าพเจ้าขออุทิศมหาบุญทิพย์นี้ ให้ธนบัตร เงิน ทอง เพชร นิล จินดา อัญมณี รัตนชาติ แร่ธาตุทั้งหลาย นวโลหะ สัตตโลหะ ธาตุกายสิทธิ์ อีกทั้งสิ่งแลกเปลี่ยนของมีค่าที่เป็นทรัพย์ภายนอกทั้งหลาย ขอจงมีส่วนในมหาบุญทิพย์ของข้าพเจ้า เมื่อบุญบารมีเชื่อมถึงกันแล้ว จงนำพากันมาเป็นทรัพย์สินของข้าพเจ้าให้ได้ครอบครองใช้สอยตามปรารถนา ข้าพเจ้าขออุทิศมหาบุญทิพย์นี้ให้แก่ทรัพย์สินของแผ่นดิน คนของแผ่นดิน กรรมใดที่เคยทำผิดเป็นถูก ทำดำเป็นขาว โกงภาษี เลี่ยงภาษี ให้สินบน รับสินบน ซื้อตำแหน่ง โกงข้อสอบ โกงรัฐบาล หรือประมาทพลาดพลั้ง ล่วงเกิน ไม่ว่าทางใดทางหนึ่ง ทั้งที่ระลึกได้และระลึกไม่ได้ ขอจงมีส่วนในมหาบุญทิพย์ของข้าพเจ้า แล้วได้โปรดแปรเปลี่ยนโทษเหล่านั้น เป็นอโหสิกรรม ในทันทีด้วยเถิด ข้าพเจ้าขออุทิศมหาบุญทิพย์นี้ ให้แก่ทรัพย์สินของศาสนา คนของศาสนา ที่เคยทำผิดเป็นถูก ทำดำเป็นขาว ทำลาย ลักขโมยของสงฆ์ ขัดขวางคนทำดีในศาสนา ดูหมิ่นนินทาผู้ปฏิบัติดี สอนผิด มิจฉาทิฏฐิ หรือประมาทพลาดพลั้ง ล่วงเกิน ไม่ว่าทางใดทางหนึ่ง ทั้งที่ระลึกได้และระลึกไม่ได้ ขอจงมีส่วนในมหาบุญทิพย์ของข้าพเจ้า แล้วได้โปรดแปรเปลี่ยนโทษเหล่านั้น เป็นอโหสิกรรม ในทันทีด้วยเถิด ขอดวงจิตที่เกิดในชาตินี้ ภพนี้ และดวงจิตทุกดวงที่ติดตามมา แม้นติดค้างอยู่ในนรกทุกขุม ขอจงหลุดพ้นจากเคราะห์กรรม วิบากกรรมชั่ว อุปกรรมที่เลวร้าย จิตอกุศลที่ข้าพเจ้าเคยคิดผิด พูดผิด ทำผิดติดตามมา ขอจงสลายตัวอนัตตาหายไปให้หมด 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 ขอพลังมหาบุญทิพย์นี้ส่งผลให้รอดพ้นจากภัยพิบัติ พ้นคำสาปแช่ง พ้นจากอำนาจคุณไสยมนต์ดำ พ้นจากเคราะห์กรรมหนักต่างๆ จากนี้เป็นต้นไปจงมีแต่ภาวะดวงจิตที่ดี งดงาม ประภัสสร มีหิริโอตตัปปะเป็นที่ตั้ง เป็นสัมมาทิพย์ ปรากฏชัดในมโนวิญญาณของข้าพเจ้า และกรรมชั่วอันใดที่เคยเป็นเผ่าพันธุ์ หรือเป็นกรรมพันธุ์ ต้นตระกูล ทำอาชีพ หรือธุรกิจเกี่ยวข้องกับอบายมุข ค้าของมึนเมา ค้ายาเสพติด ค้าอาวุธ ค้ามนุษย์ ค้าชีวิต ฉ้อโกงผู้อื่น ขอให้สิ้นสุดการส่งผล อย่ามีอย่าเกิดกับข้าพเจ้าและครอบครัวหรือลูกหลานอีกเลย ขอจงสิ้นสุดการจองเวรณบัดนี้ นับจากนี้ไป ขอชีวิตของข้าพเจ้าจงมีแต่ความสุข ปราศจากซึ่งความทุกข์ คิดสิ่งใดได้สำเร็จสมปรารถนา ทุกสิ่งทุกประการโดยธรรม มหามุทิตาโมทนาสาธุทิพย์ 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 ข้าพเจ้าขอนำฝากมหาบุญทิพย์ผ่านแม่พระธรณี เมื่อใดที่น้ำถึงพื้น ขอให้คำอธิษฐานของข้าพเจ้า จงพลันสำเร็จ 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 ตั้งแต่ตอนนี้ เดี๋ยวนี้ เวลานี้ด้วยเทอญ